สวัสดีค่ะ สวัสดีวันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายนนะคะ วันนี้แม่ค้ามีมีดมาปล่อยออกอยู่หนึ่งเล่มค่ะ มีดเล่มนี้ค่ะ มีดเล่มนี้ใบยาว 13.3 นะคะ ใบกว้างอยู่ 2.1 ค่ะ สันหนาอยู่ที่ 6 นะคะ ด้ามยาวอยู่ที่ 5.5 ค่ะ ความยาวรวมอยู่ที่ 18.6 นะคะ ความยาวรวมตัวมีดพร้อมด้ามอยู่ที่ 18.6 นะคะ ค่ะ มีดเล่มนี้ก็สันมันก็จะเป็นผิวไฟนะคะลูกค้า เล่มนี้แต่งลายค่ะ แต่งลายเกล็ดมังกรนะคะ เล่มนี้แม่ค้าปล่อยออกอยู่ที่ 990 บาทค่ะ แม่ค้าเปิดคมแล้วนะคะ เปิดคมมีด พร้อมใช้งานนะคะลูกค้า มีดเล่มนี้พร้อมส่งค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจแอดไลน์มาสอบถามแม่ค้าได้นะคะ มีดเล่มนี้แม่ค้าเก็บรายละเอียดเรียบร้อยค่ะ แม่ค้าเก็บคมเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีดเล่มนี้แม่ค้าปล่อยออก 990 บาทนะคะลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจแอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ แม่ค้าเก็บรายละเอียดเรียบร้อย ส่วนท่านไหนลูกค้าที่อยากได้ฝักเพิ่มหรืออยากได้ซอง PVC เพิ่มก็สอบถามได้นะคะ มีดเล่มนี้พร้อมส่งค่ะ ช่วงนี้ก็บุญกฐินเยอะนะคะลูกค้า ช่วงนี้งานวัดก็จะบ่อยหน่อยค่ะ ใครไปทำบุญที่วัดไหนบ้าง คอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะลูกค้า ช่วงนี้ก็ วัดบ้านแม่ค้าก็จะมีอยู่2หมู่2วัด วันนี้กับพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์นี้ก็คือ <laughs> งานบุญกฐิน ทั้ง2วันเลยค่ะ ขออภัยด้วยนะคะที่แม่ค้าส่งงานให้ลูกค้าล่าช้านะคะ ยังไงก็ขอบคุณลูกค้าที่กดติดตามและส่งกำลังใจมาให้แม่ค้าด้วยนะคะ วันนี้แม่ค้ามีมีดมาปล่อยออกนะคะ เล่มนี้นะคะ ลายเกล็ดมังกรค่ะ 990 บาท พร้อมส่งนะคะลูกค้า ตัวมีดค่ะ เอาเข้าใกล้ก็มันจะ เป็นสะท้อนนะคะเห็นไหมคะให้ดูไกลๆ พร้อมปล่อยออกนะคะลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจ แอดไลน์มาสอบถามเลยนะคะ แม่ค้าลงคลิป ก็ 10 โมง 10 โมงค่ะ เพราะว่าแม่ค้าก็เพิ่งแพ็คของส่งให้ลูกค้าเสร็จเมื่อกี้นี้ แม่ค้าก็ เสร็จงานแล้วแม่ค้าก็ มานำเสนอมีดเล่มนี้นะคะ พร้อมส่งค่ะ พร้อมใช้งานนะคะลูกค้า แม่ค้าเก็บคมเรียบร้อยค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ค้าก็ขอตัว ไปทำงานมีดส่งลูกค้าต่อนะคะ เพราะว่า <laughs> ช่วงนี้ แม่ค้าพูดผิดพูดถูกก็เบลอจริงค่ะลูกค้า เพราะว่าเก็บงานมันต้องแบบ ใช้สายตาแล้วก็ หนักอยู่เหมือนกันค่ะ จะได้ไปตัดแว่นใส่แล้ว <laughs> เพราะว่า มันจ้องสายตา สายตาจ้องมีด เก็บด้าม เพราะว่ามัน แม่ค้าทำค่ำ มันก็เลยได้ใช้สายตาค่ะ ช่วงกลางวันก็จะเคลียร์งานออกให้ลูกค้า กว่าจะเสร็จภารกิจ อยู่ในบ้านมันก็ช้าค่ะ กว่าจะได้ไปทำงานเก็บรายละเอียดมีดให้ลูกค้าเต็มตัว ยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ และขอบคุณลูกค้าที่เข้าใจแม่ค้านะคะ ที่แม่ค้าส่งงานให้ช้า แต่แม่ค้าก็ส่งค่ะ ส่งงานช้าแต่แม่ค้าก็ส่งให้ลูกค้านะคะ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของแม่ค้าแล้วก็เหมือนคนในครอบครัวค่ะ ยังไงก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ เพราะว่าภารกิจ อยู่บ้านมันก็หลายอย่างค่ะ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ มันก็ เห็นใจ <laughs> ให้ลูกค้าเห็นใจแม่ค้า <laughs> ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ไม่ดุไม่ว่ากันค่ะ ที่ส่งงานให้ช้า เล่มนี้พร้อมส่งนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่ส่ง ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ มีดเล่มนี้พร้อมส่ง สำหรับคลิปนี้แม่ค้าขอตัวไปทำมีด ส่งให้ลูกค้าในวันพรุ่งนี้วันเสาร์แม่ค้าก็ขอภาวนาให้เสร็จทันเร็วๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ลูกค้าที่ส่งกำลังใจและ คอมเมนต์มาติชมกันได้นะคะ ลูกค้ายังไงแม่ค้าก็ขอบคุณลูกค้าที่กดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่ค้าฝากมีดเล่มนี้ไปด้วยนะคะ พร้อมส่งค่ะ 990 บาทค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ค้าขอตัวลาก่อนนะคะแม่ค้าจะไปทำงานมีดต่อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ